ชอบโลกเอียง part เต้นรำมาก คือเลิฟเป็นคนเสนอเอง เลิฟเป็นคนเสนอ part เต้นรำเองแบบ คือรู้สึกว่าเราเต้นโลกเอียงมาบ่อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากส่งแบบ 23.5 เหมือนได้เรียนจบสักทีแบบ graduate สักทีก็เลย โอเคให้มันเหมือนเต้นในงานพรอม เต้นรำในงานพรอม เหมือนองศากับซันเรียนจบแล้วอะไรเงี้ย มันก็น่ารักมาก คือถ้าเกิดว่าไม่จับอะ
มันที่
อ่านไม่ทัน ไปแล้วดีกว่า แบตจะหมด แล้วก็ part แรกเลย คือเราแบบก็คุยกับพี่มิวว่าเราควรจะโชว์อะไรที่มันดูโตขึ้นกว่าเดิม ก็เลยเป็นเพลงนั้น ที่เพลงที่เครียดที่สุดคือเพลงแรก เพราะว่า
หนูชอบ
จริงเหรอ มันแบบ คือตอนแรกที่ซ้อมเต้นที่ห้องอะ ที่ห้องซ้อมคือไอ้ที่ขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะอะ ไม่ได้เหยียบบนโต๊ะจริงๆ คือเหยียบบนโต๊ะแบบเป็นจังหวะ แล้วก็ลงมาซ้อมที่พื้น เพราะว่าโต๊ะมันคือโต๊ะของตึกอะ ของตึกใน
มันไม่แข็งแรงหรอ
มันไม่ค่อยแข็งแรง แล้วพอมาซ้อมที่จริงใช่ปะ คือมันแคบมาก โต๊ะอันแรกอะ จนแบบรู้สึกว่ามันยืนได้แค่หนึ่งคนอะ มันไม่สามารถเดินสวนได้ ก็เลยแบบขอพี่เขาเปลี่ยน เพราะว่ามันเสี่ยงมาก เพราะว่ามันมีผ้าอีกอะไรเงี้ย พี่เขาก็แก้ให้ คือพี่เขาเก่งมาก สามารถหาโต๊ะให้ได้ภายในวันนั้นเลย แล้วก็แบบแก้ผ้าอะไร แก้แบบติดผ้าให้มันไม่เคลื่อน บ๊ายบาย อ๋อใช่ลืม Merry Christmas and Happy New Year นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปใน broadcast จะเรียกฮันนี่แค่หนึ่งวัน เท่านั้นวันอื่นจะเป็นยายาย และมามีตลอดไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย